ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนนาดีนะครับ ครับงวดวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่สิบเอ็ดตุลาคมหกหกนะครับลาวพัฒนาออก แปดห้าเก้า สองหกสี่ ครับส่วนเลขล่างก็ออก เก้าสองนะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนนาดีงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับวันพุธที่สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับบนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้า นะครับ เก้ากับมาอีดีนะครับ สิบสี่เนาะเตียว่าจับคู จับคูบ่เข่านะครับ เพิ่นก็ถือว่าให้มาบ่หลายหางนะครับเนาะ สี่หางห้าหางกับตกกัน นะครับ เอางวดนี้ก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะเลขวิ่งเพิ่นสิให้มาตัวใด งวดนี้ให้มาตัวเดียวนะครับงวดนี้ ให้ตัวเดียวแขนๆเลย นะครับ อาศัยว่าเบิ่งเฮาเบิ่งเลขวิ่ง เอาไปใส่กับของอาจารย์อื่นนำเนาะครับเนาะ วันศุกร์ ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับเนาะ ครับ บนล่าง บนล่างวิ่งรูด สามตัวเดียวนะครับ มั่นใจคักเนาะอาจารย์เสี้ยนนาดีงวดนี้ สามตัวเดียวนะครับ สามตัวเดียว ครับมาเบิ่งจับคู่นะครับเนาะ สี่สาม ห้าสาม หกสาม สองสาม ครับสี่หาง ครับ ก็อาจารย์นมามีตกกันพร้อมนะครับกัน ตัวกัน ตัวกันคือสามสามตัวเดียวนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะครับ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ สี่สาม หกสามนะครับ การเน้นใน สองหางนะครับ ครับสองหางนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าหาสามกับสามสาม เอามาเข้ากับพิจารณาเมื่อเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ครับเอาวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่สิบสามตุลาคมสองห้าหกหกนะครับลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับบนล่างวิ่งรูดสามตัวเดียวนะครับ จับคู่สี่สามห้าสามหกสาม สองสาม กันสามสามนะครับเนาะ ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะที่ให้แนวทาง ครับลาวพัฒนา พ่อแต้มมาครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับเนาะขอให้เขาเด้องวดนี้ ครับงวดที่ผ่านมากะเลขวิ่งเพิ่นกับเขาเนาะครับเนาะเน้นที่เก่ากับมาเก่าอีหลี ครับงวดนี้เน้นที่สามตัวเดียวนะครับ ครับจังหาสาม สองสามสี่ก็งามอยู่นะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วครับ เอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์หลายๆอาจารย์เมืองเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อแคปหน้าจอไว้นะครับ เอาก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มน้ำแน่ นะครับ ครับก็มี เอฟ ซี หลายคนนะท่านคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้ม ทุกคลิปว่าซั่น ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้สุขภาพที่แข็งแรง ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับเนาะ ครับขอให้โชคๆมั่นๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม